เพราะนั้นก็ประชุมกันก็ไปบอกว่าผมให้รื้อวันที่1ไม่ใช่วันที่1นะฮะหลังวันที่1ไปเนี่ยรอให้การโยกย้ายแต่งตั้งอะไรมันเข้าที่เข้าทางแล้ว แล้วก็รอคณะทำงานของท่านรองวินัยเนี่ยไปตรวจสำรวจมาก่อนว่าคนลุกมีกี่คน ลุกพื้นที่เท่าไหร่ ไอ้นั่นก็อ้างนั่นอ้างนี่ในหนังสือที่อ้างจัดที่ทำกินเอาที่ราชบริการมันบอกว่าจัดให้คนยากจน ในนั้นนะมันมีคนรวยกว่าผมยังมีอยู่เลยเข้าใจไหม มันมีเยอะนะฮะอย่างลุกที่ของมหาลัยสุระเนี่ย ไอ้คนลุกคนเดียวเนี่ยแล้วมันมีเป็นร้อยร้อยไร่พันไร่เนี่ยมันไปจัดให้คนเช่าปลูกอ้อยเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะต้องจัดการยังไงนะ อันนี้ถ้าได้ข้อมูลครบเดี๋ยวมาตัดสินใจอีกทีนึงว่าจะจัดการยังไง แต่ผมบอกเลยว่าพวกที่ลุกอยู่เนี่ยไม่มีอำนาจต่อรองในวันนั้นผมพูดอย่างนี้แหละ เพราะถ้าไม่พูดอย่างนี้มันไม่ชัดเจนนะฮะคุณจะมาต่อรองนู่นนี่นั่นว่าจะต้อง ไปสร้างบ้านให้อีกคนละหลังราคาหลังละ2 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่แล้วนะครับอย่างนี้ก็มีคนลุกเยอะเลยครับก็ไปส่งเสริมการทำผิดกฎหมายนี่นะทำผิดกฎหมายได้แล้วต่อรองได้เนี่ยใช่ไหม นี่ต้องเข้าใจเจตนาที่ผมพูดนะผมต้องการให้คนนี้เข้าใจ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเราไม่ชัดเจนเนี่ยมันก็มีคนมาลุกใหม่ทันทีเลยแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้บ้านหลังหนึ่ง จะได้ที่อยู่หลังหนึ่งเอานี่เราไปส่งเสริมคนทำผิดกฎหมาย ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมาต่อรองนู่นนี่นั่น แล้วแนวคิดเรื่องให้เช่าเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยนะ บอกเลย คือมันก็ตรงกับที่กลุ่มเรียกร้องบอกว่าเอางั้น ราชการไม่มีปัญญาแก้ปัญหาก็คือแก้แบบง่ายๆทำผิดให้เป็นถูก ต่อไปก็ส่งเสริมให้คนทำผิดใช่ไหมฮะ นี่ต้องเข้าใจกันนะผมก็ต้องช่วยประชาสัมพันธ์ให้ผมด้วยผมไม่ใช่คนบ้าเลือด อยู่ๆชอบซาดิสอะไรเงี้ยนะเข้าใจไหม สรรพากร ผมไม่ใช่ซาดิสนะผมก็นุ่มนวลนะไม่เชื่อจะพิสูจน์ก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวก็ไปลงข่าวซะผมซาดิสไปเลยนะแต่ว่ามันมีเหตุมีผลของมัน มันทำผิดกฎหมายแล้วยังจะมาต่อรองนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็ยุ่งตายหาดีใช่ไหมฮะท่านผอ.รมน.ใช่ไหม เราไปทำอย่างนั้นได้ไงมันก็ต้องถูกต้องอ่ะ แล้วไม่ส่งเสริมให้คนเข้าใจอย่างนั้นไอ้คนที่อยู่เนี่ยมันมีตังค์นะครับผมจะบอกให้ไม่ใช่ไม่มีตังค์นะครับ มันไม่ใช่คนยากจนนะฮะ อันนี้ก็ขอโอกาสเคลียร์ไปเลยนะเรื่องมอปลาย่างเนี่ยนะ